สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเกิดน้องพีเจลูกบ่าวพรเนาะ ก็มาซอยเพิ่นแต่เว็นเติบ มาซอยเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตอนนี้ก็พากันกินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิได้เวลาเป่าเค้กแล้วเนาะ เบิ่งพ่อเพิ่นเฮ็ดให้ มิวกี้กะเขี่ยวอยากมาแต่กลางเว็น บ่เห็นหมากปุ้งแล้วกะฟ้าวอยากมา คุ้มมาแต่กลางเว็นพู้นพี่น้องเอ้ย ข้อยก็มาแต่หัวแลงมาซอยเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตอนนี้ก็กินอิ่มท้องแล้วพี่น้อง ได้เวลาผูกแขนเพิ่นแล้วก็เป่าเค้กเนาะ ตอนเพิ่นยังน้อย เต้นนะเพิ่น มืดพี่น้อง เลนส์กว้าง มันมืดเนาะ แขกร่วมงาน พ่อมิวกี้เพิ่นจักสิมาหรือบ่มา เพิ่นมาแต่นาค่ำแหละเนาะ ผูกแขนแล้วจั่งเป่าเค้ก แม่ไฟไซเพิ่นอยู่ในเฮือนกับเด็กน้อย โอ้ย มืดคักมืดแน่พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยนี่ก็มารอเป่าเค้กนำได้ผู้ละก้อนละก้อน <laughs> อุ้ย ผู้บ่าว เออ ผู้บ่าว แกงหัว สงสัยมันสะเทือนตู้เนาะ มันเลยเคาะเบิด กอแกกกอแกก เออ ทางนี้ผัดแจ้ง ก็น่าจะเป่าเค้กพี่น้อง มิวกี้ กินน้ำเขียวปากเขียวเวิด ตุ๊กตา ตุ๊กตาหนู รูปหนูนะลูก เค้กผู้ละก้อน พอวันเกิดผู้ใดเด็กน้อยนี่ก็ต้องได้เป่าผู้ละก้อนพี่น้อง ซั่นละสิญาติกันเป่า เออ ครบ เด็กน้อยสี่คน เอา อย่าพาเป่าลูก มันก็จูดบ่แล้วเทื่อแล้วอันนี้ อย่าพาเป่า อย่าพาเป่า ถ้าเป่าพร้อมกัน เอาเงาะแล้ว เงาะแล้ว เว้าก็บ่ได้ แล่นหนีแล้ว เออ มีแต่อย่างเงาะ อย่าพาเป่าเด้อลูกเด้อ มันคือจั่งมอดวะเทียนเหรอ มันคือมอดไวเนาะ นี่ก็ให้ ยะแต่บ่ได้เป่าเค้ก มาร้องเพลงไว้ ไว้ ไว้ ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มิวกี้โลดเพิ่นอยากเป่าก่อน ค่อยเว้าแล้วเครียด เงาะอีกแล้ว มาเป่านะแม่วันนี้ เป่า เป่า มิวกี้ คนไห้ก็มี โอ้ย เออ เงาะเก่งผู้นั้นนะ ข้าวอยากเป่าเด้ เป่า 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 หาอยากเป่าก็โอเค
เป่าเร็ว
เป่านะแม่เจ๊
เจ๊ เจ๊เป่า
ไห้เฮ็ดหยังเด้เว้ย สาวมิวกี้อยากเป่าหลายจุดรอบที่สามมา โอ้ย ไห้อีกแล้ว <laughs> ไห้ไปนำเป่าเค้กไปนำ อันผู้ไห้ก็ได้ ฮะ อ้าว ฮู้ได้คนนี้ ตัดเค้ก ตัดเค้กบัดนี้ ใส่อันตัดมัน สาวมิวกี้อยากเป่าหลาย ตัดเค้กก็บ่เป็น ผู้นี้ฮู้ได้ผู้นี้ ข้าวนี่แซ่บ เด็กน้อยก็อยากเป่าหลาย เป่าเท่าได้ลบแหละ สาวขี้เงาะอันนั้นแฮงกระเต็ก พอดีจะไปยายให้เขาเจ้าอยู่หน้าบ้านกิน อายา หมากปุ้งสิตก ตอนนี้ก็มาต่อตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานาคือเก่า มิวกี้ก็นี่เด้ ได้หมากปุ้งมาแต่เฮือนพีเจ เมื่อคืนนี่มาแต่เฮือนพีเจประมาณ 2 ทุ่มนี่ล่ะ กะบางช่วงตอนก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง คลิปก็ได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายุ่งๆ เด้ ยากนำมิวกี้แน่ น้องมิวกี้ เบิ่ง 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 แม่ทาอันใบขี้เหล็ก ทุบๆ ใบขี้เหล็ก เอาน้ำมันใส่เรียบร้อยแล้ว ผัดไปอาบน้ำอีก เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งในแก้มนะ มันกำลังเริ่มคือว่าอยากตกสะเก็ด งดไก่ งดไข่ งดเป็ด มาแม่แกะให้มา มานามื้อนี้ก็ครึ้มครึ้มครึ้มแต่เช้าพุ้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เช้าได้ตอนนี้นะ สายแล้ว เพราะว่าข้อยก็มาเหิงแล้วเนาะ อยู่นาน แต่ว่ามันครึ้มคือฝนจะตกนั่นล่ะ ไปหาปิดหมากม่วงมากินส้มก่อน นั่งเบิ่งท่าหั่นแหละ บ่ต้องมาดอก มันเปื้อนฮะ เมื่อกี้ก็มาฮอดก็อยากอาบดุงอาบน้ำนู่นนี่นั่น โอ้ย นี่พ่อกับแม่เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปหาหมอเอายามากิน ไปต่อยาแหละ มันสุกบ่ คือแดงคักแหละนี่เนาะ เบิ่ง ลองปิดกัน ถ้ามันสุกคักๆ เพราะว่ากินแต่ โอ้ย หนักอีหลี หนักหนัก หน่วยนี่มันอยากเน่าวะ มานำยังอีกลูก ผู้หมากม่วง ผู้เอาถือเอานี่ ระวังยางมันถืก แซ่บได้ มันแก่เลยกินก็แบบบ่ส้มแฮง พอดีกิน หนัก <laughs> หนักอีหลีเลยพี่น้อง <sighs> จักเขาเอิ้นหมากม่วงหยัง หมากม่วงแก้มแดงหรือหมากม่วงโล แต่คนขายกงมันบอกว่าหมากม่วงโล มันก็หนักอีหลีได้หน่วยหนึ่งนะ อย่าจับแฮงเด้อลูกเด้อ มันสิหล่นเด้อ โอ้ย ดมเฮ็ดหยังอันนั้นนะ กกหญ้า มันคิวกกหญ้าอันนี้นะ ป้า เมือเถียงว่าแม่ไปหาอัน เออ หมากม่วงหั่นล่ะ ม่วงใหญ่ มิวกี้ถือ มิวกี้ว่าหนัก หนัก มิวกี้ว่า แม่น แม่น พ่อเพิ่นไปไถนา ไปเบิ่งหน่อไม้พ่อใหญ่ปะ ดอกอัญชัน เออ มันกำลังดอก เพิ่นหนัก แม่ถือมา ยางมันถืกเสื้อบ่ได้บ่จัก ดอกอัญชันลูก โห ความเพิ่นมักดม ไปเบิ่งหน่อไม้ ไปส่องเบิ่งหน่อไม้แล้วเมือนะ แม่สิปาดบักม่วงจิ้มแจ่วเกลือขึ้น แต่อันนี้นะ บ่ได้ลองบ่มไว้มันสุกเนาะ น้ำ เออ หน่อไม้แหละ อย่าเข้ามุ่นเขาลงยาว เออ หน่อไม้สองยอดนี่ หมากม่วงมันต้นเดียวนี่เบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง หมากมันบ่กี่หมากแล้วก็มันแตก มีแต่แตก โอ้โห หน่อตัวนี้ยาวเติบเลย พี่ ตัวนี้กำลังป่งใหม่ผลิต ตัวนี้ โอ้โห แกงแซ่บแล้วขึ้นยาวๆสิ หัดบ่ได้เอาดอกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ธรรมชาติก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ยังออกบ่หลายแต่ก็พอได้กินอยู่เนาะมิวกี้ นี่หน่อไม้เนาะ เมื่อกี้ก็ชวนเมือก็อยากมาส่องกอนี้ กอนี้มันยังบ่ออกลูก ปะ เออ เออ ไปส่องตัวนี้ ไม่ใช่ แม่นบ่ มันยังบ่มีตัวนี้ ไปย่างผู้เมือปะ เมือนะ ไม่คันเลาะแล้วปะ โอเค ทุกคนเอ้ย เมือเถียงกันเนาะ เมือหากินแจ่วกินกับบักม่วงกัน ปะ เชิญค่ะ สิเอาบ่มมาบ่หน่อยนี่ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง